ปลาร้าบอง 200 ขวดละ 100 ขวดละ 100 เดี๋ยวจะเอาตำส้มโอนะ ใส่ตำส้มโอนะ <laughs> กระป๋องนี่ไป ดิบหรือว่าสุกนะลูก เอากรรไกรลูก คราวที่แล้วมาขวดแตก ฝาขวดแตก กายกรรไกรเถอะลูก เดี๋ยวมันแตกแล้วมันจะลำบาก
หนัก หนัก
เอามาย่าทำอ่ะ ขวดนี้คงสุก อันนี้คงดิบ อากาเอาช้อนมาให้ย่าใบหนึ่ง
ช้อน
ช้อนยาว จับหมาแล้วมาล้างมือก่อนนะ
พอดีจับ
ไม่เอาอะล้างใหม่ มันหายไป
ใบอะไรอ่ะ
ตำส้มโอ นี่ใบผักฮ้วน นี่ใบตูนมีแค่นี้ ชะพลูหายไป แถวนั้นมีหรือเปล่าข้างนอกดูสิ
แถวนอกเหรอ
เออ แถวหน้าเตาอ่ะมีไหม มีใบเขียวๆไหม โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มื้อเที่ยง <laughs>